แล้วผมกำลังคิดว่า อืม จริง ๆ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันมีมันมีเครื่องมือให้ใช้ได้อยู่ สามสี่ อย่างถ้าคิดเร็วๆ
อืม
เครื่องมือทางการทูตเครื่องมือทางทหาร เครื่องมือทางเศรษฐกิจเครื่องมือถึงข้อมูลข่าวสาร
อืม
สิ่งที่เราไม่ต้องการจะให้เกิดขึ้นเลยเนี่ยใครใช้ก่อนแพ้เลย
อืม
คือสงคือเรื่องเกี่ยวกับทหาร
ทหาร
คือถ้าเกิดเราก่อนเนี่ย
ใครเริ่มมาแพ้
ถ้าเราเริ่มปุ๊บเนี่ยกัมพูชาฟ้องศาลโลกเลยดูสิ
อืมอืม
มันนักเลงไม่ยอมขึ้นศาล
และนานาชาติ
แล้วยังมีท่านฮุนมาเนตบอกว่ามีแต่โจรที่กลัวศาล
อืม
แล้วยังมาใช้สงครามทำร้ายกัมพูชาอีกนี่ไทยแพ้เลย
อืม
หรือถ้าเกิดกัมพูชามาละลานเราเนี่ยเราย้อนกลับไปว่าการที่มีปัญหาข้อพิพาทกับกับเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ไทยนะ
อืม
กัมพูชาก็มีปัญหากับลาวนะ สองพันสิบเจ็ด
อืม อืม
มีปัญหากับเวียดนามด้วยนะอันนี้มันก็จะแสดงให้เห็นว่าใครใช้ทางทหารก่อนเนี่ยมันพอทางทหารหลุดออกไปเนี่ยถ้าเป็นผมเป็นเป็นเป็นรัฐบาลพลเรือนเขาเนี่ยต้องใช้การทูตเชิงรุกสิ
ใช่ อืม
ไม่ใช่ว่ายิ่งลดระดับ
อืม
ก็ยิ่งต้องมีการทูตเชิงรุกทั้งกับ คนที่เป็นทวิภาคีที่มีข้อพิพาทอยู่ ต้องใช้กับพหุภาคีหรือในอาเซียน
อืม
ต้องมีเริ่มมีการออกสื่อต่างประเทศเยอะๆว่าการที่ไทยไม่ไป ไอ ซี เจ เนี่ยมันเพราะอะไร
อืม
ต้องบอกว่าไทยต้องการอะไร ต้องมี นายกไปออกนิกเคเอเชียไปออก ซี เอ็น เอ็น ให้รัฐมนตรีต่างประเทศไปออกเยอะๆเดินสายกับมาเลเซียเหมือนอย่างที่สมเด็จฮุนเซนไปจับมือรัฐมนตรีมาเลเซียเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพื่ออธิบายให้ไปล็อบบี้เลยว่าอาเซียน Regional Forum ที่มีมาหลายสิบปีแล้วเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะขอให้มาเลเซียเนี่ยช่วยเป็นคนที่อธิบายเรื่องตรงนี้ว่าให้จบกันที่
อืม
เจ บี ซี เถอะเพราะว่าเราไม่สามารถรับ jurisdiction ของศาลโลกได้ ยิ่งต้องเป็นการทูตเชิงรุกมากกว่าเดิม
อืม
ในขณะที่ทางกัมพูชาใช้วันที่ สิบห้า มิถุนาไปยื่นศาลโลกเขามี international narrative มี narrative ต่างประเทศ มีเรื่องเล่าในต่างประเทศเขาถ้าเกิดเราถามสื่อต่างประเทศว่ากัมพูชาต้องการอะไรมันตอบได้จบภายใน ไอ ซี เจ
อืม
อ่ะแล้วทางไทยต้องการอะไรเราตอบไม่ได้นะ
อืม
ว่าว่าความต้องการในเชิงสากลที่ต้องการจะรักษาสันติภาพของเรามัน
ทวิภาคี
อ่า เจ บี ซี เอ อาร์ เอฟ อะไรเงี้ยต้องตอบสั้นๆให้มันจบให้ได้
เออ อืม
แล้วก็จะได้บอกว่าเฮ้ยเราก็มีมีวิธีการทางสากลที่ไม่ต่างจากทางนั้น มันยิ่งต้องเร่งประสานยิ่งต้องเป็นการทูตเชิงรุกเพื่อที่จะให้ สิ่งที่เราพ่ายแพ้ในที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้พ่ายแพ้ในสมรภูมิเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
น้ำหนักทางทหารหรือน้ำหนักทางเศรษฐกิจหรอกเมื่อเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นว่าจำนวนทหารก็ดีจำนวนเครื่องบินเรือรบยุทโธปกรณ์เราเมื่อเทียบกับทางกัมพูชาเนี่ยต่างกันหลายสิบเท่า หรือเอาเศรษฐกิจมามาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นว่าต่างกันหลายหลายเท่า
ใครใช้ใครเริ่มใช้ก็แพ้
แต่แต่ที่เราเริ่มแต่ที่เราพ่ายแพ้ในสมรภูมิคือสมรภูมิส่วนตัวกับสมรภูมิข่าวสาร แล้วก็สมสมรภูมิเรื่องราวเพราะฉะนั้นการทูตเชิงรุกยิ่งเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ไม่ใช่ยิ่งต้องลดระดับไม่ใช่หรอ
อ่ะ